คลิปนี้มีมาให้นะครับสองคันเลยครับกับ Mini เอ็ม พี วี นะฮะเจ็ดที่นั่ง Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Premium ปี สองพันยี่สิบสาม กับปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะเลขไมล์การใช้งานนะครับหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับผมราคานะครับเริ่มต้นที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะสนใจนะครับอย่าลืมชมรายละเอียดในคลิปให้จบนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาผู้ติดตามทุกท่านนะครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ขออนุญาตเอา Mini เอ็ม พี วี นะครับมาฝากกันนะครับเป็นตัว Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นตัวพรีเมียมปี สองพันยี่สิบสอง กับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับรอบนี้ผมมีเข้ามาใหม่ สอง คันนะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับตัว Mini เอ็ม พี วี ไปใช้งานเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ไปใช้งานนะครับผมแล้วก็อยากได้รถปีใหม่ๆขึ้นมาหน่อยนะฮะห้ามพลาดเลยนะครับสองคันนี้นะครับผมสำหรับคันนี้สีดำนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Premium นะครับปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์การใช้งานแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมถัดมาคันนี้นะเป็นสีเทานะสีเทาคันนี้เป็น ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะฮะเลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ขายอยู่ หกหมื่น อ่า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ส่วนคันนี้สีดำผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะฮะค่างวดก็ห่างกันประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับผม สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยกันนะฮะคือเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นเรทผ่อนจากกรณีที่ฟรีดาวน์นะครับแล้วก็พิเศษนะทั้งสองคันผมมีแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้หนึ่งปีนะฮะไม่ว่าจะเอาไปใช้งานที่จังหวัดไหนนะครับแล้วก็รถเสียมีปัญหาพวกเครื่องเกียร์นะครับผมสามารถนำเข้าซ่อมที่ศูนย์ได้เลยนะครับผมมี warranty ให้หนึ่งปีนะครับผมสำหรับทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมใครที่สนใจก็โทรมาได้นะฮะศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้นะครับผมมาเดี๋ยวผมพาชมคันนี้ก่อนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ สีดำนะครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบสาม แท้นะครับ เลขไมล์ หกหมื่น นะฮะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมตัวรถบอดี้สีดำนะเป็นตัวพรีเมียมตัวท็อปของตัว Veloz เลยนะครับผม นะครับกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี เต็มระบบเรียบร้อยนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้ครบเลย นะครับสภาพตัวรถสวยมากนะครับรถการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังนะฮะหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะฮะสีเดิมโรงงานนะฮะไม่มีกัดกับสีมา ตัวรถได้เป็นสีดำนะครับสวยมากบอดี้ด้านหน้านะฮะสภาพสวยๆผิวพรรณฝากระโปรงคมๆสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรักยิ้ม ล้อแม็กเดิมโรงงานนะฮะเป็นแม็กอัลลอยนะ two-tone ปัดเงาขอบสิบห้านะได้ยางของตัว Bridgestone ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับยางเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะเนี่ยครับสภาพดอกยางยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมอ่ะขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะครับข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ายางเป็นปียางขอบสิบห้าเป็นยางขอบสิบเจ็ดนะครับ เป็นยางขอบสิบเจ็ด two-tone ปัดเงาแบบนี้นะครับนี่ นะได้ในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับนี่ มีกล้องติดอยู่ตรงนี้เป็นแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย มาเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมรายละเอียดภายในกัน สำหรับตัวพรีเมียมเนี่ยได้ในส่วนของเบาะหนังนะครับ เบาะสภาพสวยมากนะครับ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย นะครับ ดูรายละเอียดเบาะ นะไม่มีช้ำนะครับ ผมเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ผมตัวเบาะสภาพสวย นะด้านในนะครับ ก็ตกแต่งด้วยงานสีดำตัดกับสีครีม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผม รถนะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับ แผงประตูสภาพสวยนะฮะวัสดุหนังบุนุ่มให้อย่างดี กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะสามารถ เซตตรงนี้นะฮะเป็นแบบออโต้ได้นะเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยสามารถตั้งเป็นแบบออโต้ได้นะฮะ มีที่วางแก้วให้แล้วก็เตือนกันชนด้านหน้า นะครับระบบการลื่นไถลมีให้ครบเลย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน รับสายวางสายนะครับมีโหมดนะโหมดการขับขี่ให้ได้ใช้นะครับผมนี่สภาพสวย นะมีในส่วนของเตือนกันชนด้านหน้าแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจาง ได้จอได้กล้องถอยเรียบร้อยนะฮะแอร์ออโต้แบบดิจิตอล Push Start Engine นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที ปัดเข้าหาตัวบวกลบได้นะครับมีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Wireless Charger นะครับมีให้ ภายในสภาพกริบๆเลยนะครับผมเพดงเพดานสะอาด นะครับสวยน่าใช้นะครับผม เลขไมล์การใช้งานคันนี้ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผ่านการใช้งานแค่ หกหมื่น นะภายในยังสภาพกริบๆอยู่เลย ได้ไปเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับดูตัวเบาะนะสภาพสวย เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ นะครับตามแผงประตูต่างๆสภาพรถเนี่ยไม่มีช้ำเลย เนี่ยครับเพดงเพดานตัวรถก็สะอาดสะอ้าน ช่องแอร์ก็มีให้นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะถึงแถวสามแน่นอนนะสำหรับตัวช่องแอร์นะครับ นะครับเพดานตัวรถสะอาดสะอ้าน นะใครสนใจคันนี้สีดำนะครับเลขไมล์หกหมื่นนะครับติดต่อมาได้นะศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หกนะฮะสามารถโทรได้นะครับแล้วก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย ดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆ โลโก้ Veloz อยู่ครบนะครับ กล้องถอยมีให้นะครับผมด้านหลังสภาพสวย ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับ เสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเปิดด้านท้ายดูกันนะครับผม นี่ ด้านท้ายพับเบาะเป็นแบบแฟลตแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่พับเบาะแล้วจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับแต่ละจุดนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ฝาฝาท้ายเดิมไม่เคยแกะทำทรงทำสีนะครับ นะสบายใจได้นะครับทุกซอกทุกมุมนะครับผมเช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับผม ซื้อรถทั้งทีนะฮะซื้อรถที่จากตัวแทนที่ วางใจได้นะอย่างเพชรยนต์ของเราก็นะครับผมรับประกันนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมคือคัดเฉพาะรถเกรด A เข้ามาให้ค่ะเข้ามาให้เลือกนะครับผม นะรถต้องไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อ เล่มชำรุดสูญหายก็ไม่มีนะครับผมสามารถโอนได้จริง ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับมีไฟแนนซ์รองรับได้ทุกทุกอาชีพเลย นะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็มีไฟแนนซ์รองรับทุกอาชีพ นะครับแผงประตูฝั่งนี้สภาพสวย ฟิล์มทุกบานก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเป็นฟิล์มลามิน่าหกสิบรอบคันด้านหน้าสี่สิบ เนี่ยครับตามซอกประตูตามจุด mark สีตามสีโรงงานอยู่ครบๆแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำนะฮะเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม เลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับใครอยากได้รถมินิ เอ็ม พี วี ไปใช้งานสักคันเนี่ยผมว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับเนี่ย นะรถปีไม่ลึกจนเกินไปนะครับผมใช้งานกันยาวๆไปราคาประหยัด นะก็ราคาหายจากป้ายแดงประมาณ สองแสน กันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยภายในกิ๊บๆนะครับผม นะฮะสำหรับสีดำนะคันนี้นะ ตัว Veloz หนึ่งจุดห้า Premium นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ หกหมื่น กิโลเมตร ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับเดี๋ยวถัดมามาดูคันนี้สำหรับสีเทานะครับสีเทาเนี่ยได้เป็นปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับผมเลขไมล์การใช้งาน ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับผมราคาก็จะประหยัดมา หนึ่งหมื่น บาทนะฮะเหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับผม นะฮะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า พรีเมียมเหมือนกัน นะด้านหน้าก็สภาพสวยไฟหน้า นะฮะเป็นแบบ Full แอล อี ดี สภาพโคมไฟยังสวย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับโคมไฟแท้เดิมโรงงาน ฝากระโปรงผิวพรรณเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ นะครับสีผิวสม่ำเสมอกันนะครับผม นะครับด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีด่านลงนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ แม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะก็ยางเป็นที่ติดมาตั้งแต่ป้ายแดงอยู่แล้วนะครับกระจก มองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศา คันนี้ติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ หกสิบ รอบคันด้านหน้า สี่สิบ นะครับมีเบ้ารองกันรอยแบบนี้ให้กุญแจ Smart Entry นะครับ เบาะหนังสีดำนะครับสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับดูตัวเบาะเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ นี่สภาพสวยแผงประตูเดิม นะไม่มีช้ำเลยนะครับ เลขไมล์คันใช้งานคันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ แผงประตูฝั่งนี้สภาพสวยไม่มีช้ำ เม็ดอาร์ตตรงประตูอยู่ครบประตูเดิมไม่ได้มีการแกะทำสีหรือว่าแกะซ่อม ที่วางของวางแขนสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับ ดูจุดต่างๆนะ สภาพยังสวยยังกริบอยู่เลยนะครับ ซอกประตูเดิมน็อตเดิมนะครับ ที่วางแก้วมีให้พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยสวยนะครับ ไม่มีร่องไม่มีร่อน แดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ ได้จอได้กล้องถอยแอร์ออโต้ดิจิตอลนะเกียร์ ซี วี ที ปุ่ม push start มีให้ครบ เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Wireless Charger มีให้ครบเลยนะฮะนะครับเพดานตัวรถคันนี้ก็สะอาดสะอ้านไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะฮะคันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้เป็นสีเทาเลขไมล์ห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะสนใจคันนี้โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้ครับนะครับสภาพสวยสมบูรณ์ เบาะหนังแถวสองไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ เพดานนะสะอาดสะอ้าน ช่องแอร์นะครับ มีทั้งหมด สี่ ช่องนะฮะถึงแถวสามแน่นอนนะครับแผงประตูเดิมสภาพสวยฟิล์มอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับนะไม่มีช้ำ ประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่าทำทรงทำสีใดๆ ผิวพรรณเหลี่ยมสันฝั่งนี้ก็คมๆสวยๆ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับบอดี้ตัวรถสวยมากนะครับผม ท้ายเดิมนะครับ มีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยให้ครบเลย ไฟเบรกสภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม เสาอากาศ shark fin นะฮะเพดานรถนะฮะสีเดิมโรงงานไม่ได้มีการพลิกคว่ำกลับหัวมาแน่นอนนะครับนะครับ ด้านท้ายเดิมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะฮะสำหรับสีเทาคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นเก้าพันกิโลนะครับ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะนี่ก็เป็นลักษณะการพับเบาะก็สามารถพับได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะครับน็อตเดิมอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ ฝาท้ายไม่เคยแกะทำสีนะครับ ไม่เคยแกะซ่อมหรือว่าแกะทำสีดูหัวน็อตนะฮะยังคมๆสวยๆ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับ นี่ท้ายเดิมๆ บอดี้ตัวรถสวยมากนะฮะรถปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะ เป็นรถปลายปี ยี่สิบสอง คันนี้ได้เป็นสีเทานะครับ ผิวพรรณเหลี่ยมสันฝั่งนี้ก็คมๆสวยๆ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับ ใครอยากได้รถครอบครัวมินิ เอ็ม พี วี นะครับผมวันนี้จัดมาให้ สอง คันเลย สวยๆ ทั้งคู่เลยนะครับผมเลขไมล์การใช้งานน้อยแล้วก็ปีไม่ลึกนะครับเนี่ยเน้นไปใช้งานกันต่อยาวๆ อยากได้ราคาประหยัดนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงประมาณ สองแสน กว่าบาทกันเลยนี่ครับรถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำไม่เคยตัดต่อ พี่ๆคนไหนสนใจ Veloz นะฮะไว้ใช้งานนะฮะเป็น Mini เอ็ม พี วี นะฮะติดต่อเข้าหาผมได้เลยนะฮะสามารถนัดดูรถได้นะครับที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง อยู่มีนบุรีนะครับผมจังหวัดกรุงเทพนะเข้ามาดูเข้ามาลองขับได้นะครับ แผงประตูเดิมสภาพสวยนะฮะแล้วก็ผมมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยแทบไม่หนีจากมือหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ฟรีดาวน์ได้ด้วย ออกรถที่เพชรยนต์ฟรีดาวน์ได้นะครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้นะซ่อมศูนย์ให้หนึ่งปีด้วยนะครับผม นะครับซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับ แห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ วันนี้จัดมาให้เลยนะฮะสำหรับ Mini เอ็ม พี วี นะฮะสองคันนะครับกับเจ้าตัว Toyota Veloz นะครับผมนะ สองคันสวยๆนะครับทั้งทั้งคู่เลยนะได้ปียี่สิบสองกับปียี่สิบสามมานะฮะ ใครหาอยู่หรือว่าใครกำลังอยากได้รถครอบครัวไปใช้งานสักคันนะครับไว้เที่ยวช่วงปีใหม่นะห้ามพลาดเลยนะครับผมกับ Mini เอ็ม พี วี นะครับปีใหม่ไม่น้อยนะฮะกับตัว Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Premium ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกับปี สองพันยี่สิบสาม นะมีสองสีเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับผมซ่อมศูนย์นะครับประกันเครื่องเกียร์ตัวนี้ซ่อมศูนย์นะฮะซ่อมศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมนะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับ วันนี้ผมบอยเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ